ถ้าพูดถึงประเทศโปแลนด์ในมุมมองของผมและก็ใครหลายๆคนคงจะนึกถึงประเทศที่ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากรัสเซียมาก ผู้คนก็ดูงั้นๆ culture ก็ไม่ค่อยมีอะไร แล้วแถม GDP ในประเทศเนี่ยต่อให้จะเป็นประเทศแถบยุโรป แต่ก็แทบไม่ต่างจากไทยเลยฮะ แต่ถ้าเราลองมาพูดคำว่า The Witcher 3 หรือว่า Cyberpunk 2077 ล่ะครับ โอเค ทุกคนอาจจะพูดว่าอเมริกา ญี่ปุ่น ผิดครับผม เกมเหล่านั้นและทุกๆเกมที่สร้างในปัจจุบันเนี่ย ถ้าไม่ใช่จีนก็มีแต่โปแลนด์นี่แหละครับผมที่จะเป็นประเทศที่รับจบนะ รวมไปถึง Silent Hill 2 Remake ที่เป็นชื่อของ Capcom ของญี่ปุ่นก็ต้องให้ส่งไปให้ถึงประเทศโปแลนด์เพื่อเป็นการสร้างจริงๆครับ แล้วประเทศนี้มันมีอะไรผมจะพาไปดูครับกับโปแลนด์และอุตสาหกรรมเกมชัตเตอร์เล่นเกม
I was driving by my car, and the road is not so far. Berlin, London, Moscow too.
ถ้าพูดถึงประวัติศาสตร์ของประเทศโปแลนด์เนี่ย ชาวสยามหรือว่าคนไทยอย่างเราอาจจะไม่ค่อยได้คุ้นเคยมากนะครับ และก็ถูกครับ ประเทศโปแลนด์เนี่ยอาจจะไม่ใช่ประเทศที่จัดอยู่ในหมวดหมู่ของประวัติศาสตร์หน้าหลักเหมือนประเทศอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันหรือญี่ปุ่นฮะ โปแลนด์เป็นประเทศที่ตั้งอยู่ตรงใจกลางของยุโรปครับ โดยที่ถ้าข้ามทะเลไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะมีทะเลของสวีเดนแล้วก็เดนมาร์กครับ และถ้าเกิดข้ามไปข้างๆเนี่ยจะเจอกับเยอรมันแล้วก็เบลารุสรวมไปถึงยูเครนด้วยฮะ ซึ่งประเทศนี้เนี่ยถ้าดูภายนอกอาจจะไม่ต่างอะไรกับประเทศที่ชาวสลาฟเขาอยู่กันหรือว่าไม่ต่างอะไรมากกับรัสเซียใช่ไหมฮะ เป็นประเทศที่ไม่ได้ดูร่ำรวยหรือมีการส่งออกที่แข็งขันเหมือนเยอรมันหรือว่าฝรั่งเศส และอีกครั้งเนี่ยยังเคยเป็นประเทศที่จนกว่าไทยด้วยฮะ เดี๋ยวนะประเทศส่วนใหญ่แม่งก็เคยจนกว่าไทยไม่ใช่เหรอแต่เราอย่าเพิ่งไปพูดเกี่ยวกับการเมืองพวกนั้นเลยอะเรากลับมาที่ประเทศของโปแลนด์กันก่อนดีกว่า โดยที่ประเทศนี้มีเมืองหลวงที่ชื่อว่าวอร์ซอแล้วก็เมืองหลักๆที่ชื่อว่าคราคาวครับผม และส่วนในด้านประวัติศาสตร์ทั้งแพ้ในสงครามโลกครั้งที่2แบบว่าโดนยึด หรือว่าไม่ค่อยได้ทำอะไรมากครับ ถึงแม้จะเป็นประเทศที่ไม่ค่อยโดดเด่นก็จริงครับ แต่ประเทศเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะพอสมควร แล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองมาตลอดเลย โดยที่ตอนนี้ถ้าไม่รวมกับนครหลวงลอนดอนประเทศอังกฤษยังจะถูกโปแลนด์แซงไปแล้วเรียบร้อยเลยฮะ ต่อให้ชื่อเสียงของประเทศนี้ในด้านประวัติศาสตร์อาจจะดูไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเราลองมาพูดในด้านของ gaming แล้วก็ในยุคปัจจุบันแหละครับ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเป็นคนที่เล่นเกมคอมหรือว่าเกมคอนโซลยังไงก็ต้องเคยได้ยินชื่อเกมนี้มาบ้างเลยครับ Cyberpunk 2077 The Witcher 3 Frostpunk Dying Light และอีกนับไม่ถ้วนเกมที่ถ้าเกิดเราพูดเนี่ยเราแทบจะไม่รู้เลยนะครับว่ามันจะเป็นเกมของประเทศนี้จริงๆ และแถมยังได้ทำเกมใหม่ๆหลายเกมเลยครับ อย่างเช่นเกม Silent Hill 2 ที่สมควรจะเป็นเกมที่คนญี่ปุ่นสร้าง ก็ดันไปให้ประเทศโปแลนด์สร้างครับ เรียกได้ว่าเป็นประเทศอันดับต้นๆของโลกตอนนี้เลยที่สร้างเกมออกมาได้ตึงขนาดนี้ครับ นอกจากญี่ปุ่นอเมริกา ก็มีประเทศโปแลนด์นี่แหละที่ต่อให้เราไม่ค่อยได้ยิน แต่เขาอยู่เบื้องหลังหลายเกมจริงๆครับ อุตสาหกรรมเกมของโปแลนด์ได้เริ่มต้นขึ้นในช่วงยุคปลาย 80 และต้นยุค 90 หลังจากการล่มสลายของระบอบคอมมิวนิสต์เก่า ก่อนหน้านั้นการพัฒนาเกมในประเทศถูกจำกัดในข้อจำกัดด้านเศรษฐกิจและก็การควบคุมของรัฐบาล แต่เมื่อโปแลนด์เปิดประเทศเสรีแล้วก็ทางเศรษฐกิจ วงการเกมก็ได้เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วเหมือนดังปาฏิหาริย์ครับ หนึ่งในจุดเริ่มต้นของการก่อตั้ง gaming นั่นก็คือ CDProjektRed ที่ทุกคนรู้จักกันนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็น Cyberpunk 2077 หรือ The Witcher 3 โดยสองพี่น้องมาคิน อีวินสกี้และไมเคิล คิซินสกี้ครับผมจะขึ้นชื่อให้แล้วกัน ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นจากการจัดจำหน่ายเกมในตะวันตกเนี่ย ก็คือเกมอื่นเอามาขายในประเทศครับ ก่อนที่จะพัฒนากลายเป็นบริษัทสร้างเกมของประเทศตัวเอง และสร้างซีรีส์เกม The Witcher ที่จะเปลี่ยนโฉมวงการไปตลอดฮะ ในขณะเดียวกันก็ได้เริ่มมีสตูดิโอต่างๆเนี่ยเริ่มขึ้นมาหลังจากเห็นความสำเร็จครับ ไม่ว่าจะเป็นสตูดิโออย่าง Techland People Can Fly ก็ได้เริ่มก่อตั้งขึ้นเนี่ยพัฒนาที่ได้รับการความนิยมระดับโลก เช่นเกม Dying Light หรือว่า Bulletstorm จนให้โปแลนด์เนี่ยกลายเป็นศูนย์กลางทางการพัฒนาเกมอย่างรวดเร็วได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลและการลงทุนจากต่างประเทศครับ ซึ่งจากการเริ่มต้นนี้เนี่ยเราก็เห็นได้เลยนะครับว่าประเทศของเขาเนี่ยแทบไม่ได้ใช้อะไรในการสร้างเกมที่มันยิ่งใหญ่เลยครับ มีแค่ความ passion กับจังหวะเวลาที่เหมาะสมที่ผู้คนในประเทศเนี่ยไขว่คว้าอยากที่จะเป็น gaming จริงๆ จนกระทั่งประเทศนั้นได้เปิดขึ้นมาทำให้ฝันของพวกเขาเนี่ยได้ไปต่อครับรอแค่ว่าเขาจะลุยหรือว่าปล่อยให้ฝันนั้นเป็นความคิดของเขาที่เขาคิดกันกับเพื่อนไม่กี่คนฮะและต้องขอบคุณทางรัฐบาลในจังหวะนั้นนะครับที่ทำให้อุตสาหกรรมเกมของประเทศโปแลนด์เนี่ยได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่แล้วก็เติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ ปัจจุบันมีสตูดิโอในประเทศโปแลนด์เนี่ยมากกว่า 500 แห่งที่ตั้งขึ้นเกี่ยวกับเกมรวมไปถึงสตูดิโออินดี้ขนาดเล็กครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับการสนับสนุนที่เพียงพออย่างเช่น กองทุนพัฒนาเกมหรือสิทธิประโยชน์ทางภาษี และการสนับสนุนจากสหภาพยุโรปด้วยกันฮะ และทั้งนี้ทั้งนั้นคนในประเทศเนี่ยได้รับการศึกษาในมหาวิทยาลัยที่มีหลักสูตรของการสร้างเกมอย่าง University of Warsaw แล้วก็ AGS หรือว่า University of Science and Technology ด้วยครับทำให้ประเทศของเขาเนี่ยต้องพูดได้เลยว่าคำพูดของพี่เต้ Accent Fire นั้นคือ คนสร้างเกมเนี่ยรวยเร็วกว่าหมอรวยเร็วกว่านักบินฮะ อันนี้ผมหยอกๆนะโอเคขออภัยด้วยครับ แต่ก็นั่นแหละครับด้วยการที่ความเข้าใจมันนำพาไปสู่ความสำเร็จในตลาดโลก จนทำให้ประเทศโปแลนด์ตอนนี้เนี่ยแทบจะเป็นประเทศที่เรียกได้ว่าจะเป็นสวรรค์แห่งใหม่ของยุโรปเลยก็ว่าได้ฮะจากประเทศที่ไม่มีอะไรกินมากสักเท่าไหร่ทำนู่นทำนี่ก็ไม่ได้เด่นไปสักที แพ้สงครามแบบนั้นแบบนี้ แต่จนมาถึงทุกวันนี้ครับ สิ่งเดียวที่โปแลนด์เนี่ยชนะสงครามเลยผมว่าน่าจะเป็นชนะใจเกมเมอร์ทั่วโลกนี่แหละฮะ ไม่ว่าจะเป็นเกม The Witcher ไม่ว่าจะเป็น Yennefer หรือกระทั่ง Geralt of Rivia ก็ล้วนแล้วมาจากฝีมือผู้สร้างของคนที่รักเกมจริงๆครับ และปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าเทรนด์มันไม่ได้อยู่แค่ 10-20 ปีเหมือนเทรนด์ที่ประเทศญี่ปุ่นเคยบูมครับ ตอนนี้เนี่ยต่อให้ประเทศญี่ปุ่นจะอยู่ในขาลง แต่ไม่เหมือนกับประเทศโปแลนด์เลยฮะที่แทบจะเป็นประเทศเดียวที่โตพอกับจีนในอุตสาหกรรมเกมทั้งๆที่เกมเนี่ยโตมาก่อนนานแล้วครับ ซึ่งก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าการที่ได้รับการสนับสนุนถูกจุดจากทางรัฐบาลรวมถึงความคิดที่เปิดกว้างและ passion ที่มาจากใจจริงๆเนี่ยทำให้ประเทศบางประเทศที่แทบจะไม่ต่างกับประเทศทั่วไป กลายมาเป็นประเทศขวัญใจของชาวเกมเมอร์ได้ฮะและต้องขอบคุณทุกอย่างที่มีมาจนทำให้ตอนนี้ประเทศโปแลนด์กลายเป็นประเทศอันดับต้นๆของยุโรปที่โตไวไปแล้วครับ และเราก็ต้องดูกันต่อไปนะว่าในอนาคตเนี่ยประเทศโปแลนด์จะพิสูจน์ตัวเองกับเกมอะไรมาอีกครับผม อย่างเช่น The Witcher 4 ก็กำลังจะมานะทุกคน ผมก็รออยู่เหมือนกันนะครับ เล่น The Witcher 3 ไปแล้วด้วย ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับชัตเตอร์เล่นเกม